ปิดท้ายกันด้วยหนังแอคชั่นที่คอหนังแอคชั่นหลายๆ คนน่าจะรอคอยค่ะสำหรับหนังที่มีชื่อว่า The Dark Knight Rises ล่าสุดนั้นมีทีเซอร์แรกออกมาให้ได้ชมกันแล้วค่ะ
If you make yourself more than just a man, if you devote yourself to an ideal,
หลังจากที่โดนมือดีนิสัยเสียขโมยแอบถ่ายภาพตัวอย่างที่ฉายให้ชมเฉพาะกลุ่มออกมาเผยแพร่ ล่าสุดทางค่ายหนังนายทุนอย่าง Warner Brothers Pictures ได้ทำการปล่อยทีเซอร์แรกจากหนังภาคต่อในตระกูลแบทแมนของผู้กำกับพันล้านอย่างคริสโตเฟอร์โนแลนอย่าง The Dark Knight Rises ออกมาให้ได้ชมกันแบบชัดเจนแจ่มแจ๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ภาคก่อนหน้า The Dark Knight ที่เข้าฉายไปเมื่อปี สองพันแปด ห่างกันถึง สี่ ปีและภาคต่อภายใต้การอำนวยการสร้างกำกับและเขียนบทของโนแลนที่เพิ่งจะเริ่มเดินกล้องไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาอาจจะยังเริ่มต้นไปไม่มาก ก็เลยทำให้ทีเซอร์แรกของ The Dark Knight Rises มีหลายๆฉากที่คล้ายจนเกือบเหมือนกับภาคก่อนหน้า ซึ่งถ้าใช่ของเก่าจริงก็ได้แต่หวังว่าคงจะนำมาใส่เอาไว้แค่ในตัวอย่างเรียกน้ำย่อยด้วยเหตุผลที่ฟังขึ้นเท่านั้น มิฉะนั้นเห็นทีคริสโตเฟอร์โนแลนคงตามรอยผู้กำกับพันล้านอีกคนอย่างไมเคิลเบย์ที่ reuse footage ผลงานเก่าๆของตัวเองมาใส่เอาไว้ในหนังใหม่จนได้รับฉายาว่าเป็นผู้กำกับจอมรีไซเคิลไปอีกคนแน่เลยค่ะ
Has to come back. What if he doesn't exist anymore? He must. He must.
ซึ่งสิ่งที่ทีเซอร์ความยาวประมาณ หนึ่ง นาทีครึ่งของ The Dark Knight Rises ต้องการจะบอกกับผู้ชมก็คือ เมื่อใดที่คนชั่วปรากฏกายอัศวินแห่งรัตติกาลก็จะกลับมาช่วยเหลือผู้คนในเมืองกอตแธมอีกครั้ง ขณะที่อีกหนึ่งภาพแรกที่ถูกเผยออกมาในทีเซอร์แรกนี้ และน่าสนใจสุดๆก็คือภาพของเบนอีกหนึ่งตัวร้ายตัวใหม่ที่รับบทโดยทอมฮาร์ดีทั้งนี้เบนเป็นลูกน้องของ Poison Ivy ในฉบับภาพยนตร์ Batman and Robin เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่การกลับมาในครั้งนี้ทั้งบุคลิกและบทบาทของเบนต่าง จาก ในฉบับการ์ตูนและภาพยนตร์ภาคเก่าๆอย่างสิ้น
Bane was one of the characters that my
เชิง
seven-year-old godson.
นอกจากนี้ยังมีการยืนยันบทบาทของหลายนักแสดงที่เพิ่มเข้ามา ทั้งแอน แฮทเธเวย์ในบทเซลีนาคาวหรือแคทวูแมน โจเซฟ กอร์ดอนเลวิตรับบทนายตำรวจจอห์นเบลกที่ได้รับภารกิจสำคัญจากกอร์ดอน มาริยงโกดิอาร์ในบทมิรันดาเทสสมาชิกบอร์ดของเวนเอนเตอร์ไพรส์ผู้ที่จะมาช่วยเหลือบรูซรวมทั้งนักแสดงเก่าๆทั้งคริสเตียนเบลในบทของบรูซเวนหรือแบทแมน แกรี่โอลด์แมน มอร์แกนฟรีแมน และไมเคิลเคนก็กลับมายกทีมเช่นกันค่ะ
You wouldn't be interested in that.
Spent a lot of time being scared for you. I heard you were back. But the man I loved, the man who vanished, never came back.
สำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์จะใช้สถานที่ใน สาม ทวีปตั้งแต่ประเทศอินเดีย อังกฤษและสกอตแลนด์ รวมถึงดินแดนมะกันอย่างพิตสเบิร์ก นิวยอร์ก และลอสแองเจลิส โดยจะมีการนำกล้องระบบ IMAX มาใช้ประโยชน์อย่างครอบคลุมมากกว่าที่โนแลนเคยทำในเรื่อง The Dark Knight ภาคที่แล้ว นอกจากนี้ก่อนหน้านี้ไม่นานยังมีข่าวว่า The Dark Knight Rises จะเป็นภาคสุดท้ายของหนังมนุษย์ค้างคาวในแบบฉบับของคริสโตเฟอร์โนแลนด้วย โดยข่าวว่าเขาวางกำหนดที่จะปิดฉากเรื่องราวของอัศวินแห่งรัตติกาลที่เขาสร้างขึ้นในภาคนี้ ที่อเมริกาเอาไว้เป็นวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมปีหน้า สองพันสิบสอง ค่ะ